ปฏิเสธไม่ได้ว่าในยุคแห่งเทคโนโลยีข้อมูลข่าวสาร ที่ผู้คนแข่งขันกันรู้ให้ได้เร็วที่สุดไว้ก่อนนั้น ได้นำพาสังคมไปสู่วิถีชีวิตที่เสพติดในความง่ายเร็วลัด ของขั้นตอนการเรียนรู้ โดยละทิ้งความถูกต้องตรงจริงในการรู้นั้นไว้เป็นอันดับรอง ในแวดวงของชาวพุทธยุคใหม่ แม้ในส่วนที่มีปัญญา พอเห็นโทษภัยในทุกข์ มีจิตน้อมไปในการภาวนาแล้ว ก็ยังไม่พ้นที่จะมีการพูดถึงเกี่ยวกับมรรควิธีที่ง่าย ลัด สั้น ปัญหามีอยู่ คือ การหมายรู้ในคำว่าง่าย โดยในแง่ที่คนส่วนใหญ่เข้าใจนั้น มีความหมายไม่ตรงกับรายละเอียดในมรรควิธีที่ง่าย ซึ่งบัญญัติโดยพระตถาคต เมื่อนิยามตั้งต้นไม่ตรงกันเสียแล้ว จะต้องกล่าวไปในรายละเอียดอื่นๆที่ตามมา เมื่อพูดถึงคำว่าง่าย โดยทั่วไปมักจะถูกเข้าใจในลักษณะว่าเป็นอะไรสักอย่างที่ได้มาโดยไม่มีขั้นตอนยาก ได้มาโดยไม่ต้องลงแรง โดยไม่ต้องใช้ความพยายามมาก ใช้การขวนขวายน้อย ใช้ข้อมูลน้อย ใช้การใคร่ครวญน้อย ใช้การกระทำน้อย จนกระทั่งไม่ต้องทำอะไรเลย ในขณะที่ปฏิปทา หรือวิธีการกระทำเพื่อให้ได้มานั้น ที่นำไปสู่การบรรลุมรรคผล ซึ่งพระพุทธองค์ได้ทรงอธิบายไว้นั้น ประกอบด้วยหลักที่วางต่อกันอยู่สองส่วนคือ 1. ส่วนของมรรควิธีที่เลือกมาใช้ ซึ่งเป็นตัวกำหนดระดับความสบายในการปฏิบัติ 2. ส่วนของเหตุในความเร็วช้าในการบรรลุ ซึ่งแปรผันตามระดับความอ่อนแก่ของอินทรีย์ห้า ในส่วนแรกคือมรรควิธีที่เลือกมาใช้นั้น ทรงแบ่งออกไว้เป็นสองแบบคือ ทุกขาปฏิปทา และสุขาปฏิปทา ทุกขาปฏิปทาคือมรรควิธีที่ไม่ได้สุขวิหารในขั้นตอนปฏิบัติ เพราะเน้นการใช้ทุกข์เป็นเครื่องมือในการรู้แจ้งซึ่งอริยสัจ ส่วนสุขาปฏิปทา คือการอาศัยสุขเป็นเครื่องมือในการรู้ ผู้ปฏิบัติจึงได้สุขวิหารไปด้วยในระหว่างปฏิบัติเพื่อสิ้นทุกข์ ในส่วนของเหตุที่บรรลุเร็วหรือช้านั้น คืออินทรีย์ห้า ได้แก่ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา ผู้มีศรัทธาในตถาคตมาก ก็ย่อมจะเชื่อในพุทธปัญญาญาณ ย่อมจะศึกษา ทรงจำสั่งสมสุตตะ เฉพาะที่เป็นพุทธวจนะไว้มาก จึงรู้แง่มุมของจิต และวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้องไว้มาก บุคคลผู้มีปัญญาเห็นได้เร็ว เลือกหนทางที่สะดวก ก็ย่อมจะไปถึงจุดหมายได้เร็วกว่า แม้รู้หนทางที่ถูกแล้ว แต่เพียรน้อย มิได้ปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรม ฝึกสติน้อย ทิ้งสมาธิ เหินห่างจากฌาน ก็ย่อมถึงที่หมายได้ช้า ดังนี้เป็นต้น อีกทั้งแง่มุมที่ควรให้ความสำคัญว่าเป็นมรรควิธีที่ง่ายคือ สิ่งที่พระตถาคตทรงแสดงสอนบ่อยๆ บอกตรงๆว่าเป็นวิธีสะดวกต่อการเข้ามรรคผล ทรงใช้บอกสอนกับคนชรา คนเจ็บป่วย คนใกล้ตาย คนมีกำลังน้อย คนมีเวลาในชีวิตเหลือน้อย คือมรรควิธีที่ตรัสบอกถึงอานิสงส์ไว้มากกว่ามรรควิธีอื่นๆ ดังนั้น มรรควิธีที่ง่ายจึงไม่ใช่ว่าง่ายในแบบที่เข้าใจกันว่าใช้ความพยายามน้อย ใช้การกระทำน้อย ขวนขวายน้อย แต่ง่ายตามเหตุปัจจัยอันสมควรแก่กรณีนั้นๆ ภายใต้ขีดจำกัดของสาวก ซึ่งพระพุทธองค์ทรงยืนยันว่า แม้อรหันต์ผู้มีปัญญาวิมุตติ ต่างก็เป็นได้เพียงแค่มัคคานุคา หรือผู้เดินตามมรรคมาทีหลัง จึงไม่แปลกใจที่เราจะได้รู้ได้ฟังการอธิบายแจกแจงมรรควิธีที่ง่าย ตามแบบของสาวกในรูปแบบต่างๆกันไป ซึ่งตรงกันบ้าง ไม่ตรงกันบ้าง และไม่สามารถนำมาใช้อ้างอิงเป็นหลักมาตรฐานได้ หากเปรียบการบรรลุมรรคผล คือการถึงจุดหมาย หนังสือมรรควิธีที่ง่ายเล่มนี้ คือแผนที่ซึ่งเขียนโดยมัคคโกวิโท คือผู้ฉลาดในมรรค คือพระตถาคต และชาวพุทธต้องหันกลับมาใช้แผนที่ฉบับถูกต้องนี้ เป็นมาตรฐานเดียวเหมือนครั้งพุทธกาล ขอนอบน้อมสักการะต่อตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ และภิกษุสาวกในธรรมวินัยนี้ ตั้งแต่ครั้งพุทธกาลจนถึงปัจจุบัน ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการสืบทอดพุทธวจนะ คือธรรมและวินัย ที่ทรงประกาศไว้บริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้ว